สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนเข้าการพยากรณ์ อยากจะขอขอบคุณทุกการกด Subscribe นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกค่ะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน จะมีดาวย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกสองดวง ดาวพุธวันที่เก้า ดาวศุกร์วันที่สิบสี่ ส่วนดาวอังคารจะเป็นการเดินพักองศา แล้วก็กำลังจะเดินย้อนกลับเข้าราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลัง เรามาเริ่มต้นกันด้วยดาวประจำตัวของคุณนะคะ คือดาวพระพฤหัส นอกจากจะเป็นดาวประจำตัวแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณด้วยค่ะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรกุมลัคนา การงานของคุณยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็มั่นคงนะคะ แต่ด้วยความที่ดาวยังเดินไม่ปกติตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน สำหรับท่านที่รองานอยู่ ในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ จะมีโอกาสได้ลุ้นมากกว่า ช่วงนี้คุณเหมาะนะคะที่จะฝึกฝน หาความรู้เพิ่มพูนความสามารถแล้วก็ศักยภาพของตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะเมื่อดาวพฤหัสเดินหน้าเป็นปกติช่วงต้นเดือนธันวาคม คุณอาจจะได้มีโอกาสได้ใช้วิชา หรือความชำนาญใหม่ๆอันนี้เพิ่มเติมก็ได้ค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานอยู่ในองค์กรหรือเจ้าของกิจการนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังคุณอาจจะได้รับรู้สัญญาณหรือทิศทางดีๆบางอย่างเกี่ยวกับงานที่คุณทำอยู่ บางท่านมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือมีแนวโน้มที่จะทำยอดขายได้เพิ่ม ช่วงนี้คุณเหมาะที่จะเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองในหลายๆด้านไว้ค่ะ เพราะเมื่อโอกาสมาถึงมันจะได้ต่อเนื่องกันไปได้พอดี ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแล้วก็ปัตตนิของคุณ เดินเร็วมากค่ะ จะย้ายเข้าสามภพในเดือนเดียว เดือนนี้เหมือนว่าจะจับต้นชนปลายอะไรหลายๆอย่างยังไม่เข้าที่มากนะคะ จะมีหลายๆเรื่องให้คุณได้เข้าไปเกี่ยวข้อง ทั้งในเรื่องของภายในครอบครัว การติดต่อดีลงานกับลูกค้า รวมถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานในช่วงสิ้นเดือน เรามาวิเคราะห์กันไปทีละเรื่องนะคะ อันดับแรกที่แน่ๆคือมีเรื่องของค่าใช้จ่ายกับคนในครอบครัว มีค่าใช้จ่ายลับๆบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้บอกใคร มีการวางแผนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง สำหรับท่านที่ดีลงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระหรือพนักงานประจำ จะเริ่มได้รับสัญญาณหรือความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเร็วๆนี้ค่ะ ระยะนี้นะคะอาจจะมีเรื่องให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนา ดาวอาทิตย์กับดาวพระเกตโยกถึงกัน ในสังคมการทำงานของคุณก็ยังคงหลีกเลี่ยงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการถูกวิพากษ์วิจารณ์ ระวังการถูกขโมยผลงานด้วยค่ะ ถ้าคุณจะลงทุนทำอะไร แนะนำให้ทำคนเดียวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรกับใครในช่วงเวลานี้ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะมีปัญหาตามมาภายหลัง หรือถ้ากิจการของคุณมีคู่หุ้นส่วนอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน จะหาข้อสรุปร่วมกันได้ยากค่ะ และท่านที่ทำงานประจำอยู่ในองค์กรก็เช่นกันนะคะ ระวังการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงาน สำหรับท่านที่วางแผนการเดินทาง ครึ่งเดือนหลังคุณมีโอกาสได้เดินทางค่ะ การเงินโชคลาภ ดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินแล้วก็โชคลาภของคุณคือดาวอังคารแล้วก็ดาวเสาร์ค่ะ แต่ตอนนี้ดาวราหูค้นทรัพย์คุณอยู่ในภพกระดุมพระ ดาวเสาร์เริ่มเดินหน้าเป็นปกติแล้ว มองว่าโชคลาภของคุณในช่วงเวลานี้จะเกี่ยวกับสังคม connection การติดต่อทางไกล เกี่ยวกับออนไลน์ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานอยู่บนโลกโซเชียลนะคะ ช่วงเวลานี้คุณจะหาลาภผลจากงานในลักษณะนี้ สังคมรอบตัวคุณที่คุณรู้จักไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไร จะเป็นเพื่อน เป็นลูกค้า คนที่คุณทำธุรกิจธุรกรรมด้วย จะหยิบยื่นโอกาสทางช่องทางหารายได้เพิ่มให้กับคุณ และในทางกลับกันนะคะ ที่ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณกำลังเดินถอยหลัง ก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายไม่น้อยค่ะที่รอคุณอยู่ ยิ่งคุณใช้ประโยชน์จากเครือข่าย connection มากเท่าไหร่ ย่อมมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นตามไปด้วย เป็นภาษีสังคมค่ะ คุณอาจจะออกงานสังคม พบปะลูกค้า เหล่านี้ล้วนแล้วแต่ต้องใช้เงินในการขับเคลื่อนทั้งสิ้น ส่วนท่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ connection สังคมมากนัก ค่าใช้จ่ายของคุณก็จะหมดไปกับคนในครอบครัวที่อยู่ในความดูแลของคุณค่ะ สุขภาพและข้อควรระวัง สำหรับท่านที่วางแผนไปเที่ยวลอยกระทงในวันที่ แปด พฤศจิกายน เป็นวันที่ดาวราหูอมจันทร์หรือจันทคราส น้ำนองเต็มตลิ่งแน่นอนค่ะ เราไปเที่ยวไปส่งเสริมประเพณีเก่าแก่ของบ้านเมือง แล้วก็ต้องเที่ยวด้วยความไม่ประมาทนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านค่ะ หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันในครอบครัว ลูกหลานลูกน้องมีความดื้อรั้นไม่เชื่อฟัง หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาที่คุณต้องเข้าไปช่วยแก้ไขนะคะ ระวังโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆที่อาจจะกลับมาเป็นอีกได้ มีความยุ่งยากเกี่ยวกับเอกสารต่างๆ หรือถ้ามีเรื่องสำคัญอะไรที่คุณจะต้องตัดสินใจในช่วงเวลานี้ คุณต้องใช้ความระมัดระวังให้มากค่ะ ยังคงมีเกณฑ์ของการถูกหลอกถูกเอาเปรียบอยู่ การร่วมหุ้นลงทุนคุณจำเป็นจะต้องศึกษาให้รู้จริงนะคะ อย่าหลงเชื่อคำโฆษณาจากคนที่คุณยังไม่รู้จักมากพอ ยังคงไม่ประมาทค่ะ ตลอดที่ดาวราหูยังคงอยู่ในตำแหน่งนี้ ความรัก คนโสดอย่าเพิ่งรีบนะคะ ยังไม่คิดว่าคุณจะพบคนที่ใช่ในเวลานี้ ตอนนี้ให้เวลากับตัวเองมากๆก่อนค่ะ กับการพัฒนาความรู้ความสามารถ เพราะมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณในอีกไม่ช้า ถึงตอนนั้นแล้ว ความรักดีๆก็อาจจะเข้ามาค่ะ สำหรับท่านที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ระวังเรื่องของการใช้คำพูดเป็นหลักๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคุยหรือปรึกษาหารืออะไรกัน ถ้าเมื่อใดมีฝ่ายหนึ่งเห็นไม่ตรงกันแล้วเนี่ย แล้วก็จะนำไปสู่ของการกระทบกระทั่ง แนะนำว่าหลีกเลี่ยงได้คุณหลีกเลี่ยงก่อนนะคะ ยังคงมีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้ง่าย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในครอบครัว ก่อนจบนะคะ เราจะใช้ไพ่ Oracle เป็นบทสรุปของคุณในคลิปนี้ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ คุณได้ไพ่ Wandering Path ทางที่ไร้จุดหมาย Enjoy the journey สนุกกับการเดินทาง ลองนึกภาพนะคะ เหมือนคุณสะพายเป้ใบหนึ่งแล้วก็ออกเดินทางไปแบบไม่มีเป้าหมายเลย การเดินทางของคุณอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น ไม่ได้มุ่งเน้นเป้าหมายใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นการเก็บรายละเอียดระหว่างทางแทน ทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณ คุณใช้ทักษะในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าล้วนๆเลยค่ะ มันอาจจะยากในบางเรื่อง ยอมรับค่ะ แต่คนเรามักจะมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดเสมอ ให้ผ่านพ้นไปได้ และนั่นล่ะค่ะ คุณได้ฝึกฝนตัวคุณเองแล้วโดยที่คุณไม่รู้ตัว ทักษะที่คุณได้ระหว่างทางนี่แหละค่ะ มันทำให้ก้าวต่อไปของคุณง่ายขึ้นเสมอ ไพ่อยากจะสื่อว่าทุกๆประสบการณ์ย่อมมีคุณค่าในตัวของมันเอง คนเราไม่สามารถมีเป้าหมายได้กับทุกเรื่องค่ะ วันนี้อาจจะยังไม่มี แต่ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้เราจะมีไม่ได้ แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็หาความสุขในนั้นให้เจอในแต่ละวัน เชื่อเถอะค่ะ ทักษะที่คุณได้ในวันนี้ คุณได้ใช้มันแน่ๆในอีกไม่ช้า จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ จุดประสงค์ของช่องคือการใช้โหราศาสตร์เพื่อการวางแผน ถ้าคุณฟังแล้วคุณรับมือกับสิ่งที่คุณควรระวังได้ และลงมือทำกับสิ่งที่เป็นโอกาสของคุณ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ